สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ โตโยต้าธนบุรียูสคาร์นะครับ กับรถมือ 2 คันนี้นะครับของเรา วันนี้จะมาโชว์นะครับ จะมารีวิวเจ้าตัว โตโยต้านะครับ Majesty นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 ตัวพรีเมียมนะครับ คันนี้เลยสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันด้านในนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ LED แบบเต็มระบบนะครับ พร้อมไฟตัดหมอก นะครับ ตัวนี้ สวยมากนะครับ ด้านหน้านะครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์ให้นะครับ ทั้งหมด 2 จุดนะครับ แล้วก็มีตัวกล้อง ด้านหน้าให้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีกล้อง 360 รอบคัน นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปฝั่งนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านใน นะครับ มา ตามมานะครับ ล้อแม็กนะครับ ขนาด 17 นิ้ว นะครับ ตัวนี้ขอบ 17 นะครับ รัดยาง 235 นะครับทับ60 ขอบ 17 นะครับ ยางนี้เป็นอันดันรอบ นะครับ กระจกมองข้างนะครับ เข้ามาถ่ายใกล้ๆนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวพับเก็บไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีตัวเตือนมุมอับสัญญาณ ตัวเตือนมุมอับให้นะครับ ตัวนี้ เวลารถแซงข้างมาจะมีสัญญาณเตือนนะครับ แล้วก็ไล่มาที่ตัว ฝั่งคนขับนะครับ ไล่มาเลย อันดับแรกที่เราเจอนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัว ปรับกระจกมองข้างนะครับ ซ้ายขวา เวลาวิธีการใช้งานนะครับ ก็หมุน หมุน L นะครับ ไปทางซ้ายแล้วดันขึ้นลงซ้ายขวานะครับ เป็นแบบจอยสติ๊ก อันนี้ปรับสบายมากจะปรับง่ายนะครับ ไม่ยากขึ้นลงนะครับ แล้วแต่สะดวกเลย นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม พับกระจกนะครับ นะลองสังเกตดูนะครับ จะเป็นพับกระจก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ จะเป็นปุ่มล็อกกระจกนะครับ ซ้ายขวากดล็อกสังเกตถ้ากระจกล็อกอยู่จะมีไฟขึ้นนะครับ สองตัวนี้ก็เป็น กระจกฝั่งซ้ายแล้วก็กระจกฝั่งขวานะครับ แล้วก็อันนี้ ล็อกไม่ล็อกแค่นั้นเองตัวรถนะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ ฝั่งนี้นะครับ พยายามเข้ามาดูใกล้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัว เปิดปิดประตูข้างแบบไฟฟ้านะครับ สามารถ เปิดได้ผ่านคนขับนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดฝั่งนี้ให้ดูนะครับ กดค้างนะครับ ง่ายๆ ประตูก็จะเปิดออก นะครับ ประตูไฟฟ้านะครับ จะมีโหมดให้เลือก ทั้งแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ แมนนวลผ่านปุ่มนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม power door off นะครับ กดได้เลย ใช้ไฟฟ้ากับแมนนวลนะครับ ก็เลือกสลับกันใช้ได้นะครับ แล้วก็มาดูที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยสามารถปรับได้นะครับ ดันขึ้นลงนะครับ ได้เลย ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ว่าสะดวกแบบไหนนะครับ สามารถปรับได้ทั้ง ดันเข้านะครับ ดันออกขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ประมาณนี้ได้เลยแล้วก็ล็อก อันนี้ก็จะเป็นระบบปรับพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มาดูเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ พวงมาลัยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีปุ่มเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ เดี๋ยวเราแยกไปนะครับ ฝั่ง ซ้าย โซนนี้นะครับ โซนนี้จะเป็นตัว ปรับเกี่ยวกับด้านจอ MID ตัวนี้ด้านหน้านะครับ ก็เลื่อนเอานะครับ อยากดูอะไรก็สามารถกดเลื่อนผ่านตัวนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็กด back ฝั่งด้านขวาตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นระบบควบคุมความเร็วนะครับ หรือว่า Cruise Control นะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ กดผ่านฝั่งนี้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนของตัว 4 ปุ่มด้านล่างนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ 4 ปุ่มด้านนี้นะครับ จะเป็นโหมดปรับเครื่องเล่นนะครับ วิทยุของตัวตอนนู้นนะครับ ถ่ายวิทยุ นะครับ จะเป็นปุ่มปรับเสียงเปิดเสียงนะครับ สั่งงานด้วยเสียงแล้วก็โหมดเปลี่ยน เปลี่ยนเพลงก็กดผ่านอันนี้ได้นะครับ ก็คือเวลาเราขับเราก็เปลี่ยนอะไรทั้งหมดผ่านที่พวงมาลัยได้เลย นะครับ ตัวนี้ก็ ดีมากนะครับ แล้วก็ไล่มาที่ 4 ปุ่มด้านซ้ายนะครับ พอจะเห็นไหมฝั่งนี้ 4 ปุ่มด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านบนก่อนเลยนะครับ อันนี้นะครับปุ่มวิวนะครับ ปุ่มวิวจะสามารถปรับโหมดเกี่ยวกับตัวเครื่องนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะกดให้ดู นะครับ อันนี้จะเป็นตัว โหมด 360 นะครับ หรือว่ากล้องรอบคันนะครับ มันจะมีขึ้นโชว์หมดนะครับ กล้องทั้งรอบ นะครับ กดหนึ่งที อันนี้จะเป็นตัวกระจกมองข้างนะครับ ที่มีกล้องอยู่จะเห็นซ้ายและขวานะครับ อันนี้ก็ชัด กดอีกหนึ่งทีนะครับ ก็จะเป็นโหมด โชว์ของเครื่องเล่นนะครับ ปุ่มที่2นะครับ ตัว P นะครับ เห็นไหม แล้วก็เป็นรูปกลวยอย่างนี้ อันนี้เป็นปุ่มเซ็นเซอร์นะครับ เราก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันมากมายนะครับ ก็กดเปิดไว้ นะครับ ระบบเซ็นเซอร์มันก็จะทำงานของเขาไปนะครับข้างหน้าหลังหลังจะมีให้ 4 จุด หน้าอีก 2 จุดนะครับ แล้วกล้องอีก360 รอบคัน นะครับ มาปุ่มที่3นะครับ ปุ่มที่3อันนี้จะเป็นปุ่มของไฟนะครับ หรือว่าไฟโชว์ของฝั่งห้องโดยสารด้านหลังนะครับเขาจะมี เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ กดเปิด1ทีนะครับ อันนี้คือกดเปิด1ทีนะครับ แล้วก็จะมี กดเปลี่ยนสีนะครับ กดที่ color นะครับ มันจะมีสีน้ำเงิน สีแดง สีขาวประมาณนี้นะครับ แล้วกดผ่านอันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไล่มาที่ตัวปรับอากาศดีกว่านะครับ ปรับอากาศนะครับ เป็นแบบ auto นะครับ แล้วก็ตัว นี้นะครับ ปรับความแรงของพัดลม นะครับ ถ้าเราไม่ต้องไปปรับแล้วก็กด auto ไว้นะครับ ให้ตัว แอร์เขาทำงานของเขาเองนะครับ โดยอัตโนมัติ แล้วก็อีกนิดนึงตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนาโนนะครับ อันนี้จะเป็นระบบปรับอากาศแบบนาโนนะครับ ที่ใส่มาให้ในเจ้าตัว Majesty นะครับ ตัวนี้คุ้มมาก เครื่องเล่นนะครับ ก็เล่นได้หลายอย่างนะตัวนี้ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ มีทั้งวิทยุ FM นะครับ โทรศัพท์เชื่อมต่อ แอปได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ Mirror Link นะครับ USB port ได้หมดนะครับ ใครที่สนใจนะ ตรงนี้คุ้มมากบอกเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้ามาให้ด้วย นะครับ เห็นไหมแค่อันนี้แค่โซนด้านฝั่งคนขับนะครับ ออปชันก็มาแบบล้นๆแล้วนะ แล้วก็เบาะแถวแถวข้างๆผมเห็นไหม อันนี้สามารถนั่งได้สองคนนะ มีแถวกลาง แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ส่วนของด้านหลังกันบ้าง นะครับ ห้องโดยสารนะครับ แถวกลางนะครับ อันนี้บอกก่อนว่าตัว Majesty เนี่ยเขาจะมีเบาะให้ทั้งหมด ถ้านับจากแถวหน้าก็มี 1 2 3 แล้วก็แถวหลังอีกอันหนึ่งเป็น 4 แถวนะครับ เบาะแถวนี้นะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับทางหน้าดึงหน้าถอยหลังนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เลื่อนกดเลื่อนอย่างนี้นะครับ ก็อย่างนี้ นะครับ ตัวพนักพิงด้านหลังอันนี้นะครับ สามารถปรับแบบไฟฟ้าได้เห็นไหม นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ดึงเข้าดึงออกนะครับ แล้วก็มีตัวตรงนี้นะครับ ตรงที่โดนเกี่ยวกับตรงเท้าเราเห็นไหมอันนี้จะปรับได้ ก็จะประมาณนี้แถว2ก็จะนั่งสบายครับ แล้วก็จุดเด่นของเบาะรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งคือจะมีระบบนวดนะครับ เป็นเบาะแบบนวดนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์หยอดแล้ว อันนี้นั่งสบายจะมีปุ่มเปิดอยู่ด้านนี้ครับถ่ายเข้าไป จะเป็นเบาะแบบนวดนะครับ ดีมากตัวนี้ดีมากนั่งสบายแน่นอนไปต่างจังหวัดนี่บอกเลยว่า สบายมากนะครับ แล้วมาที่แถวนี้นะครับ แถวนี้ อันนี้เรียกว่าแถว3นะครับ แถว3ก็สามารถเลื่อนได้นะครับผมจะเลื่อนให้ดู นะครับ ขออนุญาตเข้าไปก่อน นะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ กดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออก นะครับ ได้เลย มันจะได้มีพื้นที่ ตรงนี้กว้างนะครับ ถ่ายเข้ามา แถว2แล้วก็แถว3นะครับ ทั้ง2แถวจะมีตัว ชาร์จแบตให้นะครับ 2.1 แอมป์นะครับ ตรงนี้ มีให้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ถ้าแถว2จะอยู่ตรงกลางตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นั่งสบายมากนะครับ เบาะนิ่มสุดๆ ให้ดูอันนั้นเป็นช่องต่อไฟนะครับ 2.1 แอมป์ ชาร์จแบตก็แยกส่วนกันไปเลยนะครับ สัดส่วนดีมากนะครับ ทั้งแถวแถวคู่หน้าก็ใช้ของคู่หน้าไปคู่หลังก็ใช้ของคู่หลังไป นะครับ ระบบอากาศนะครับ ด้านนี้นะครับ เห็นไหมดำๆอันนี้นะครับ ดูหรูหราไฮโซมากนะครับ เป็นแบบออโต้นะครับ หรือว่าเราจะกดผ่าน manual ก็ได้ อยากได้ความเย็นหน่อยก็เร่งเร่งเร่งไปนะครับ แล้วก็เป็นระบบแอร์แบบนาโน นะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดไฟนะครับ ฝั่ง นู้นได้นะครับ คันลงคันเลอร์เปลี่ยนสี ตัวไฟเนี่ยเดี๋ยวมันจะอยู่ตรงขอบประตูนะครับ ตรง ลายไม้ตรงนั้น เดี๋ยวผมจะทำเปิดให้ดูนะครับ นะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ จะเป็นระบบเปิดแบบ manual นะครับ จะมีปุ่มเปิดอยู่ อันนี้เห็นไหมฮะ จะมีตัวด้านเปิดอยู่นะครับพร้อมกล้อง นะครับ ส่วนแถวสุดท้ายนะครับเบาะหลัง เราสามารถพับเก็บได้นะครับแบบนี้เหมือน Fortuner เลยนะครับ เวลาเราไม่ได้บรรทุกคนก็พับเก็บไว้อันนี้ก็จะไว้ใส่ของนะครับฝั่งนี้อันนี้จะเป็นเบาะแบบที่ตั้งแล้วแถวสุดท้าย คันนี้นั่งได้ก็ต่ำๆก็7คนนะครับสบายๆนะครับแอร์มีให้ทั้งหมดลองนับดูนะครับ1 2 3เฉพาะฝั่งห้องโดยสารนะก็มีแยกไปเลยนะครับคู่ใครคู่มัน นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ของตัว Toyota Majesty นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าตัวฝาท้ายมันสูงไปใช่ครับมันสูงนะครับจะมีเชือกนี้มาให้ช่วยดึงนะครับดึงปิด ครับแล้วก็ดันปิดไปนะครับตัวนี้มันจะมีตัวโช้คนะครับช่วยเวลาปิดนะมันจะไม่ ปึ้งลงไปเลยนะมันจะมีโช้คช่วยดันอยู่ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะกลับไปด้านหน้า โชว์ประตูก่อนนะครับประตูไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับตัวนี้ สวยมากนะครับคันรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่ขายดีนะครับ แล้วก็หายากนะครับตัว Majesty นะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งราคานิดนึงนะครับ คันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ 1,820,000 บาทนะครับ 1,820,000 บาทปี 2019 นะครับตัวพรีเมียม นะครับรับประกันศูนย์2ปี 50,000 กิโลนะครับรถ test drive รุ่นนี้คันนี้นะครับใครสนใจนะครับโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 02-441-3599 นะครับหรือว่า LINE@ นะครับชัวร์_ธนบุรีนะครับหรือว่าจะไปดูรถผ่าน Website เราก็ได้นะครับ www.drive2car.com นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับยังไงวันนี้ขอลาไปกับเจ้าตัว Majesty คันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ